สวัสดีค่ะ พบพ้อกับสาวนางอีกแล้วค่ะ มื้อนี้สาวนางสิมาเล่าเรื่องนะคะ จากความเป็นไปเป็นมา ว่าแต่กี้สาวนางนะเคยเป็นนางเอกหมอลำนะคะ บางคนอาจสงสัยเนาะว่าเป็นหยังสาวนางคือมักหมอลำแท้ สาวนางคือร้องเพลงหมอลำจั่งซี้จ้ะ ก็คือว่าแต่กี้สมัย ม.2 ค่ะ เพิ่นตั้งวงดนตรีอยู่หลังบ้าน สาวนางก็เลยไปเป็นแดนเซอร์ เพิ่นก็เลยคัดนางเอก เพิ่นเลยให้กลอนลำมา สาวนางลำบ่เป็นเด้ค่ะ เพิ่นให้ไปเป็นแดนเซอร์ก่อนจ้ะ มื้อละ 150 บาทนี่แหละค่ะ ค่าโต แล้วบัดทีนี้เพิ่นก็เลยให้เขียนกลอนลำมา ว่าผู้ใดลำได้สิให้เป็นนางเอก สาวนางก็เลยไปให้อีแม่สอนค่ะ ก็เลยได้เป็นนางเอกน้อยค่ะ ตอนอยู่ ม.2 ค่ะ สาวนางได้เป็นนางเอกน้อยเนาะ เพลงที่สาวนางร้องนะคะ สิเป็นเพลงเกี่ยวข้าวดอรอแฟนค่ะ เดี๋ยวสิร้องสู่ฟังนะคะ ความรักเราคงเมื่อตอนลมหนาว มองเห็นข้าวเบาสุกเรืองสีทอง อ้ายเคยให้สัญญา จะมาเกี่ยวข้าวกับน้อง ก่อนเดือน 12 ลมล่องคอยจ้องมองทาง ใครเขาควงแขนมีแฟนสุขสม ท่ามกลางสายลมมีคู่เคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวดาย ข้างกายมีแค่กองฟาง อยากรู้ใจคนเสียจัง เป็นหยังบ่จำสัญญา โอเคค่ะ สาวนางก็จะลงไปย่อยข้างล่างคือเก่าแล้วค่ะ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่เด้อค่ะ ฝากติดตามสาวนางด้วยนะคะ สำหรับช่วงนี้ค่ะ กะบ๊ายบายเด้อค่ะ สวัสดีมีความสุขสุผู้สุคนจ้า